สบายดี สบายดีพี่พี เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องปาน มื้อนี้น้องปานชาว เอฟ ซี ไปซ่อนปลาเด้อทุกคนอยู่เฮือนแม่ตูเนาะเดี๋ยวน้องปานที่พาไปเบิ่งเด้อว่าแม่ตูเอาอยู่ใส่ไปเบิ่งนำกันเล
ไป
ย
สบายดีมาทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องปานเด้อมื้อนี้แม่ลูกเฮาสิพากัน
ไปอันไปซ่อนตัวปลาเด้อ
พาพี่พี่เอฟ ซี ไปเบิ่งแม่ตู้ซ่อนป่าอยู่หนองอยู่แคมเฮือนนี่เนาะ
ไปเราไม่ปาน่
นี ไปเด้อปานกะย่างไปแล้วแม่แม่ตู้กับอันพ่อลูกเอาอยู่หันเด้
เอ้ย
ไปนี่เอาอยู่หนองแคมเฮือนโอ้อังเปาอย่าลงอังเปาเครื่องนุ่งลูกขนาดกับป่ากะเสียจังใดป่าก็บ่ได้ลงเด้ลูกบังบังบังโอ
ปลาดินดินอยู่
้
จับได้ไม่ใช่เครื่องแล้วล่ะ
เอาเอา อันปลดเกิบแล้วย่าไปพุ่นรถปาน
แม่ลูกยานเนาะ
เออจับไปดีๆปลดเกิบไปเขาจะไปล้างตีนเอา
เขาจะไปรับปเกอร์วะ
เดี๋ยวเบิ้งไปเบิ้งพอบดเออจับกล้องดีๆดิแม่เออเด้เออฉันระบอก
แม่เขาจะไปรับปเกอร์วะ
ถึงไม่สวย
เออ
นี
คนแล้วนะ
่
อ่าเออ
พอดีว่า ไปพุ่น
ไอแม่
เออนั่น
มาแล้ว
เขาจะไปรับปเกอร์
แหละปานบ่ทาไปใกล้หลาย
แถมเลย
วะ
ก็ได้เออเบิ้ง
บอกเอาเอาลงมาแล้วแม่ลงมาแล้วแม่
นี่
อืม
จะพด
อู้ตัวปลาเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมา
ลูกยานี่
ว่าสิเป็นอะไรเดี๋ยวนี้เห็น
บ่มีปีงว่าล่ะ
มี
น้ำ
เบยอย่าไปไกล
กรอบเอาเลย
แห้ง
เอ้ยเอ้ยจับกล้องหั่นน่ะ
บกรอบเอาเลย
อู้ปลาดินอยู่เนาะทุกคน นี่
น้ำแห้ง
ลูกจับกล้องเบิ่งกล้องให้มันเห็นคนลูก
แค่ละ
มาพี่โอมาจับไว้พี่โอ
อู้ไปเบลไปจับไป
เป้าอย่าลงไปแม่เครื่องนุ่งเปื้อนน่ะแห้งว่าบ่มีน้ำพัดสิซักเครื่อง
ตัวนี้ไปคอ มันบืด
มันรีบมาละ
อาบน้ำน่ะอยู่เฮือนน่ะ
เมื่อเช้านี้พี่โอมันยังได้สอบตัวทางลง
อู้
เนี่ย
มาปานเอากล้องมาให้แม่จับมา
มันลงสู่มือเนาะ
อืม
เมยเมยบ่ลงไปเห็นปลาคอยหันบอก
ลูกจับกล้องยังบ่เป็นใช่ไหมนะ มามาพี่เอ
ปลาคอน้อยน่ะ
มันจะปันเลย
อพุ่นน่ะทุกคน
เออ
เบิ่งแล้วไหมปุ่นงมป่านะบักหลายๆคนเลย
หนองปักง่าย
หนองใหญ่แท้ใหญ่ว่าคนนั้นประมาณเกือบฮอดสิบคนงมป่า
เฮ้ยปลาดิน
อ่า
เออมาถึงนามิตูนี่ได้โทษจะนามิตูนี่ได้อะ
อุ้ย
นี่ได้อยู่เด้อ
ลูกจะลงมาแม่มาลง
ๆพี่โอ
เดี๋ยวจะจับมันแม่เดี๋ยว
จับเอาพี่โอ
เออเหมือนจนเยี่ยมมันละ
เหยียบมาแล้วพี่โอนะ
ปุ่น อันอังเปาฉันใส่เสื้อนักเรียนเลยได้ใส่ชุดนักเรียนเลย
จับพี่โอจับ
มึงได้เปื้อนได้เปา
เอาไปไหม
เห็นไหม
เอาเวลามันมันเปื้อนหมดเลยดิค่ะ
โอ
จับใส่กระตาม
้ป่ากระดินเดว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 ป่านะ
เรียกปลาตาย ลองไปซ่อน
ลองซ้อนน้องนะมึงดูบอล
ดูยังไร
อย่าฟ้าเด้ออย่าฟ้าไปกวน
อย่าฟ้าวกวนมาสั่นไม่ตูวานะ
ฟ้าฟ้า
เฮ้ย
อย่าฟ้าวลงจนได้ปิงจิจับมันได้มีปิงวะ โอ้
นี่เห็นบ่
ของแท้ได้ขนาดปิงขนาด
เฮ้ยปิ้ง
เนย
นี่แม่ปลาลูกจับได้เออลูกมือทำ
เบยเอ้ยมางมเพื่อมันเปื้อนชื่อน่ะลูกมันน่ะ
ลูกไปไปละ ไม่ไปเลย
บุกะ
มก
บุกล้าลงเนาะเพราะว่าเฮาก็หาเลิกเลิกการมาไปอันโรงเรียนมายังใส่
ลงมาแล้วนะเสือกาด
สุดไปโรงเรียนอยู่บ่กล้างมยันเปื้อน
ยานนะ ยานนะ
มันได้บ่
เอาล่ะถ้ากินบ่หมดใช่ไหม
มันได้ตัวนึงวะ
เออบ่ต้องเอาหลายจ้องไว้แด่ไว้ให้นก
ไว้
อันนั้น
ให้หนูกิน
ท่านเอาก็ได้
มืออื่นจะเอา บ่ตกลงเด้อ
ปลาลงเด้อ
บอล มืออื่นจะเอาตัวนะฮะ
แม่เฒ่ากับลูกเขยได้นี่ <laughs> งมป่า
มีปลาข้อเนาะ
โอ้มันลงหมดละ
ปลาคอมันบืนไปหาหนองใหญ่หั้นแล้วปลาคอนะ เน่
แต่ว่ามันนะ
บอลอย่ามาเด้อ
บ่ฟ้าลงแม่
กัดลูกเด็ก
เอาหนองนั้นอีกวันนี้
บ้าบ้างสิไปล้างดู
ล้างวะ
บ้างดูไม่ตู้มีปิงหลายมันบอกลงไปบ้างไหม
ไม่ต้อง
เบิ่งอยู่หนองนี่เบิ่งดูหั่น
โอ้ยไหม
ล้างได้หลายตัว
โอ้ยไหมนี่น่ะ
เดี๋ยวเฮ็ดให้เอื้อยเออเออไปเฮ็ดให้อังเปาเมยอยู่นำกันดี
ตามตู้นะเบิ่งดูตู้เอ้ยเด้อ
เหมือนย่างมาแล้วทึกเสื้อลูก
เอาปลานิลน้อยไปซื้อไปตึกนะพ่อเนาะ ว่าสิเอาวะ
ไปล้างตีนก็
ๆกวดละแม่ ป้าหลายหลาย ป้าทุกคนมึงไหม ปลาซิวล้วนๆพุ่นน่ะเป็นแผลลายๆรูลายรูลายเลย
เอ็ดพุ่นละ
ก็ได้โดนโดนกันอย่างหมด โอ้บ่ได้มันเด้อ
โอ้
น้ำบุคุณนะ
น้ำบุคุณมันบ่งอมแน่เนาะ ได้ป่ะ โอ้ เห็ดเอเห็ดนาบไหมหัน
ลูกที่เอาตัวหนึ่ง เอาขึ้นไปเมื่อ
ไปล้างตีนดูลูกนะไปไปใส่เกือบไป
ลูกเอาตัวหนึ่ง
โอ้ยเสียไปเฮีย
เอาไปเล่นดูหา
บ่ได้เด้อนี่
บ่ได้แล้วมันกวงปลามันแห้งอีกก่อนบ่
ดูพุ่นแม่ลูกเข็นดูพุ่น
หื
มันกระโดดดูพุ่น
กายนี่มีคุ้มเลิกอยู่นี่ปีนี้ตื่นมา
ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้ว
โอ้ได้
ได้ปะ
ให้ฮอดไปเสื่อม
เน่อันนี้ทุกคนปลานะ นี่โอ้ปลาเสื่อมตัวนั้นน่ะเรื่องเหลือง
เออนี่
คิดว่ามันเลิกเฮง
เสียบ
โอ้
โอ้ได้ปะ
ปันปันนินนะพ่อบอล
เนี่ยโอ้ปะนินปะนิน
โอ้บ่แม่นเอาไปปล่อยเพิ่นไหม พ่อบอล
นี่ปลานินน่ะ
เอาไปปล่อยไป บ่แม่นปลานิน ปลาประตูนะ
ป่า
ปลา
ปานก็หาซื้อมาป้อยนี่นะ
ปลาเม่นแท้น่ะ
ปลาเม่นอยู่ใส่ ยุบ
เอาไปปล่อยไหม
นั่นน่ะ
นี่นี่นี่
อู้ปลาเม่น
เอา ไปเอาพ่อ
ปลา
อู้
ปล่อยไป
เมน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อย่าสุบีบแหงได้อันนี้ตายก็
ไปไปป้อยบอล
ไปแค่ไปปล่อยไว้
แล้วไปพุ่นเลย
อันนี้มันปลา
ไปไปไว้แม่มันมันเอาออกน้ำมันตายก็
มันปลาน้อยเนี่ยบอดเบิก
นี่นะไปนี่นะบอล นี่นี่นี่ไปนี่ ไปทางนี้นะเอ้ยนี่นี่นี่เออไปฮันละ
นี่ตกละนะ
ว่าอ่ะอันนั้นมันอันนั้นก็มีง่ะหน้าไม้ก็
โอ้ยข้ามไปหน่อยเดียวนะ
ตายจังค่ะ
พอไปช่วยไม่
อ้าในงอมขึ้นมาเจ้าโทขึ้นมา
เออ เมื่อนั้นพ่อก็ซ่อนไปปล่อยละ
อืม วะ
โอ้อย่างอยู่นี่เป็นประคอพ่อบอลเลย
บอก พ่อระวังพี่จะวิ่งเด้อ
มีย่างบีโอ
ประคอบ่ได้ประคอนะเนี่ยเอ้าไปเดี๋ยวเปิดไว้
มีจะวิ่ง
ตะปิงวะ
เออมีปี
โอ้ ตะปิงเนาะ ไหนระวังตกค่ะไหนบีโอเอ้ย เนี่ยเฮือนก็อยู่นี้อันนี้บ้านนะ
ประคอเยอะอยู่นี่แหละ
นุ่ยนุ่ยบีโอ
รู้แล้ว
หืมป้าพยาบา โอ้โอ้โอ้
ได้ป่ะแม่
เฮ้ยป่าหลังน้ำ
จีเด้อ
อันป่านั่นมึงดูเมยเมย มันก็ยานตะปีนี่
อื
ได้ป่าน้อยที่นี่ระวังมีตัวปีงเลยโอ้จับได้เลย
ม ปลาปลายัง
เอาเอาย้อนเอาย้อน เห็นปลาแล้วเอา เอาย้อนแหละซุปตา
ว่าสิบ่เอาไหลได้ซ้อนแล้วกันมันเจอ
นี่ได้
เนี่ยเอาพ่อบอล
ปากกา โอ้บ่ได้
ไปไหม
ว่านะปากกา
แม่น
เรื่อง
แม่น
ปลาเม่น
เนี่ยเจ้า
ใส่บ้องพะวัน
ไปเวียงว่านกีนี่เริ่มให้ซื้อหนังเลยเนาะ
โอ้
โอ้ย
มาปอน
เฮ้ย
เป่าเพื่อน
เอออังเป่าเปื้อนเมื่อล้างตีน
โอ้ได้เนี่ยได้เนี่ยได้ได้ปลาอย่างวันนี้น่ะโว้ยโว้ยโว้ย
เอาเอา
ลูกจับเอาเองก็เนี่ย
เอาพอแล้วแบบนี้นะ
โอ้ได้ปลาคอบัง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 
ปลานินปลานิน
ปลานินวะ
ใช่ใช่
ใช่
ฮะ
โอ
ใช่
ปลานิน
้ปลานินใหญ่พุ่นพุ่น
โอ้ปนินนะ
ไปพ่อปล่อยไป้
โอ
เอาเลย
ปนินไงปนินไง
ไปพ่อบอลปล่อยไหม
โอ้ ปนินไง
ก็ดีได้นะลูกมันเลยนะ นี่ซ้ำกันกับป่านั่นแหละ เมื่อวานนี้เพิ่นก็ซ่อนจุดปล่อยป่านี่ เนี่ย
กลัวเกาเนี่ย
ตุงหัวเข้าเฮือนไปไรไปเปล่า อันแล้วว่าประตูพุ่นน่ะ
อะไร นั่ง
ประตูหัวพุ่นได้
หืม
อัดแล้ว
ของปลาข้อไปเที่ยว
มันเป็นเก้าแล้วไม่ตู้
ปานไปไล่ไปลุกไป ปาน
เก้าเนี่ยเนี่ย
ไปไปไล่ก่อนไป
เปิดตัวนี้อ้าวเปิดเลือกเลยบน
มึงได้เจ้าตัวเดียวตัวนึงให้ได้มึงเด้อ
ตั้ง เฮ้ยฟังดู
หลายที่สุดเลย
นี่
นี่ได้ปลาอย่างอีกเบิ้ลเบิ่งปลาเบิ่งดู
นี่ เอา
ปลาคอมาใส่ใส่
เดี๋ยวเอา
มาขอเบิ้งเบิ้ง
เอาเอาเอาสักครู่ลูกเท่านั้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใส่ โอ้ ปลาคอ
เท่าของไอ้บอลเท่าของไอ้บอล
ว้า ซ้ำของโตซ้ำของลูกว่ะบอล
เออ
ซ้ำกันละวะ
มึงดูไหม อ๋อ
โอ้ นี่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 
เอาไว้ตุปิ่งได้ไปอยู่แล้วแม่น้ำน่ะ ฮะ
เออมีแต่ผู้ยักลงเนาะอังเปาเปื้อนมันแล้ว
ได้ลูกเห็นปลาปลา
โอ้ยตุปิ่งเป็นยำยากนึงค่ะ
อ่าวันสุดเลย
ว้ายว้ายว้าย
บวกน้อยๆแต่ว่าได้ปลาหลายๆทุกคน
หลายครับ
เออ
เอาเป้า
เบาเบิดเลยว่าบัดนี้นะ
เอาเป้า
ยังบ่
บังบังบังเอาเจ้า
นี่นะ บักหลายๆมื้ออื่นยังได้อีก
ได้ป่ะ แวะ มามา ไปเอาจับปลาแล้วตัวนึง
ใส่
อย่าจงน้ำเมย
โอ้ ไปแม่ไปล้างก่อนไปแบบนี้นะขึ้นเมื่อซะล้างแข้งล้างขาล้างตีนไปลูกไป
บอกให้ป่านดังเบิ่งไฟให้เข้าดิดู
บอกว่าป่านเบิ่งให้เข้าเด้อเด้อ
ไม่ค่อยจับกันได้เนี่ย
ยังไหลก็
พอแล้วบอก
พอแล้วแหละเนาะ
หลายกดติ
นี่เนาะทุกคนหลังจากที่ว่านั่นไปซ่อนมาแล้วก็มาซ่อมเนาะมาซ่อมอยู่เฮือน อืม
ปลาเนาะ นี่ ทำไมเลย
นี่นะทุกคนอยุทงนี่กับแมนเด้อนี่ อันนี้ก็แมนป่าเด้อป่าที่ซ่อนมาหั่นแหละ อันนี้ก็ซ่อมได้หลายเติบแล้วเนาะนี่ ฮะเอาเนี่ยไปแม่ซ่อมแน่
กระป๋อมเอามีตัวกุ้งแล้วเอาตัวกุ้งให้ลูกเด้อเด้อบอก
อืม
ให้ลูกนะแม่ จะเอาเป็นเรื่องนะ
ซ่อมมัน
นะ
ตั้งแล้วว่าเจลนะ
บอกเอาตัวนึงให้เขาฮะตัวนึงน่ะ
เดี๋ยวนะทองค่ะ
เจลมีกระเพาะกระแพะนะฮะนะ
อืม สั่งแล้ว
เอ้ย
ตัวนี้ยังไม่ตายเหรอ
กระติ้งกระทางเรา
เออ
อืม
มันจมมันนอนรับมัน
อะไรว่าสิบ่เอาเข้าไปต้มดี
โอ้มันดิ้น
มัน
สั่งอีกวะ
มันดิ้นเจ้าอย่างมาให้มันบ้าง
อืมตั้งแล้วก็แล้ว
แม่เอาตัวนึงให้ลูกเอามาลูกจบ
บ่มีบ่มีบ่มี
เห็นนี่ ไปเลยวะ
หืม
แล้วมันก็ไหน เก็บบัตรทองตุกกุ้ง ตุกกุ้งบอย ตุกกุ้งให้ลูกเด้อ ตุกกุ้งให้น้อง
เบิ่งขี้เหงื่อไหมบักหลายๆขี้เหงื่อนะ
อืมซ้อนทอกซ้อนทอก
โดนทองโดนทอง
ไม่อื่น หมดแล้วยังไปซ่อนตึ้มอื่นมันน้ำแห้งๆอยู่ มันคุ้มมันจนว่าตื่นหมด
อ่า
อืมมันขี้ดินขี้ดอน
เนี่ย น้อง
ปีกายนี่มีคุ้มบักเลิกๆจนได้เอาไม้ใกล้
โอ้หมดลูก
แต่ปีนี้ว่าตื่นเลย
เมืองไหนเสร็จ
แต่คอมันเลือกปีกายยังเลือกปลาดุกปลาคอ
มันลงไปพุ่นหมดแล้ว
อืม
ลงไปหนองนะแง่อ่ะ
อืม
เอาตัวกุ้งอยู่น้ำเลิกได้บ่
หึ
เฮ็ดก้อยก็ได้ค่ะ
ตัวกุ้งอยู่น้ำเลิกได้บ่
ได้ พอดีก้อยแซ่บกว่าของมัน เก็บเหี่ย
ปลานี้ ก้อยปลาซิวนี่
หืม หืม
ปลาขาวนี่บ่ได้ว่าค่ะ
โอ้ มีกลาง นี่ได้ พัดจะเป็นในเดือว่านี่คือบ่ บ่เว้าบ่ว่าเดี๋ยวคือมิตรม้อยเนาะ
อืมเขาก็เลาะไปเลาะมาเนาะกลางบ้านกลางเมือง
ให้เหมือนยกกุ้งเปล่า เอาตัวกุ้ง กุ้งไปเลยนะ อ่ะกุ้งใส่ อ่ะกุ้ง
เก็บไหมเก็บเอาตัวป่าน้อยนี่นะ
บ่
พากันเก็บป่าไหมมันเดี๋ยวว่าบ่
อย่าลิ้นไหม
ลูกจะเอากุ้ง
อย่าพุ่งอ่ะเดี๋ยวสิว่าตู้จะไปทอกลงลงสากคนนี้นะ ตัวหอยบักหลายๆหอยน้อย
ประตูมีตัวกุ้งน้อยเด็กก็
อืม
ป้ามันไปไล่บ่เห็นละ
ป้าเด้อ
ตอนนี้
เห็นแล้วบ่
แล้วก็โต
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งแล้วก็ปลานินแด้
ได้สองตัว
ได้สองตัวเนาะปลาเบนเนาะ
อืมปลาเมนสองตัวปลานิลตัวหนึ่ง
และก็ได้
เจ้าไปปล่อยได้จักตัวละ
รองป้าห้าโตแล้วก็
อย่างตัวหนึ่งสนะ
ตอนนี้
เอาไปสองตัวละ
ปลาจะตัวห้าตัว
ปลาสิบตัว
เออ
แล้วมันไปตอนน้ำไหลฮันเด้บ่เนี่ยเด้อ
แม่ก็เอาปากเพื่อน เยอะไอ้มีตัวกุ้งน้อยพอเด้ ตัวกุ้งน้อยอยู่กระตุกนี้หลายตัว
มาเอาทอกเธอสิเด้อ
เข้าใจ
เอาทอกเธอซะอ่ะ พอละเอาไปทอกไปมา
งง
เยือนหอบไหม
ไปใส่
บังดูไหมให้ขึ้นมาบนไหม
เอานี่นะก็เอานี่ เอานี่
เอาแล้วไหมพอแล้ววะ
เดี๋ยวบาบาบา
นี่
กระจู
ทุกคนบักหลายๆ
เฮ้อนี
อันนี้ซ
ยังงมได้ไหมเน่าได้
ซ้อมแล้วละอยู่ถงนี้กับแม่นนี่ อันนี้แม่น้องป่านเสียเมื่อกินอยู่เฮือน นี่ แล้วละเด้อ เด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครมักคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องป่านเด้อเด้อเพื่อให้มี น้องป่านและแม่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายและพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อปาน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายและพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เอ้ย